สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Kengcmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ID ที่ 217 นะครับ ยศ 3 ดาวน้ำตาลนะครับ ก็ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ ก็ เอาคร่าวๆก็คือมีปืนยศครบ 3 กระบอกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ชนะ 44,000 นะครับ แพ้ 18,000 VR 69% Kill Rate 1.4 นะครับ mission 5,900 ความแม่น 4% survive 76% นะครับ headshot 34,000 นะครับ EXP มีประมาณ 26 ล้าน8แสนนะครับ ก็ เกือบ 27 ล้านนะครับ ของแต่งตัวไม่มีนะครับ มาดูเป็นกันที่อาวุธกันต่อนะครับ กระบอกแรกก็เป็นสไนเงินนะครับ ของยศ 3 ดาวนะครับ M เงินบวก 6 นะครับ K14 นะครับ AK เก็บเสียงสกู M4 นะครับ คูตี้ M4 มีไฮโดรพีเดเตอร์นะครับสไนฉีดน้ำนะครับ AK 200 นะครับสกู PSG1 นะครับคูตี้ SV98 คูตี้ PSG1 นะครับ G3A3 Carnival G36C นะครับ AK ลายม้านะครับ Lactor M82 b a l e t นะครับสไน PSG1 นะครับลายม้านะครับพัง G36C โอซาก้านะครับ เป็นปืนของแคปซูลนะครับ UC นะครับ PSG1 นะครับ AK เลือดจากบัตรดีการ์ดนะครับสไนหนุมานนะครับไฟเบิร์ก Predator M4 ของยศ 2 ดาวนะครับสไนเงิน นะครับ Predator AK ของยศ 1 ดาวนะครับ X มัด AN94 นะครับสไนเงินตรงนี้อีก 2 นะครับ ข้างบนอีก 1 เป็น 3 กระบอกนะครับ M เงินนะครับ M4 ดำบวก 10 นะครับ กาลิวนะครับสไนเก็บเสียงมีสไนเลือดให้นะครับ เชเทค M200 นะครับ Tango 51 นะครับ WA 2000 AWP Dragunov AK นะครับ M เงินครบ 3 กระบอกนะครับ มีอายุ 5 ปีนะครับสำหรับ ID นี้นะครับ มีปืนพกทองให้ด้วยนะครับ เป็นพก Golden Shower นะครับ พกสีเหลืองนะครับ พกทองนะครับ 3 กระบอกครบเลยนะครับ พกคู่เงินของยศ 3 ดอกนะครับ พกคู่ดำลูกซอง ขวานทองบวก2นะครับ มีระเบิดให้ประมาณ 4 ชุดนะครับ ไอเทมก็เหลือจะเป็น EXP Package นะครับ 7 วันนะครับ Valentine PKG นะครับ 7 วัน 1 กล่องนะครับ เซตม้าให้30 วันนะครับสำหรับเซตม้า SP นะครับ เหลืออยู่ 8,000 นะครับ DE เหลืออยู่ 250 นะครับ โอเคนะครับน่าจะครบแล้วก็โดยรวมนะครับก็ ID นี้นะครับปืนยศครบนะครับ อย่างละ3กระบอกเลย นะครับสไนเงิน M เงินนะครับพกทอง3กระบอก กระบอกนี้จะเป็นสไนเงินบวก 7D นะครับ ก็ยังไม่ได้ยืนยันตัวนะครับสวยงามนะครับเอกสารครบทุกตัวที่ขายนะครับใครตามหา3ดาวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ น่าสนใจก็ติดต่อมานะครับ ผ่าน Facebook Line ID เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับดูได้จากไหนดูได้จากด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับจะมีอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ